สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับชาวสวนมือใหม่ครับผม วันนี้พามาไกลครับผม ครับ นี่ พามาเที่ยวทะเลครับวันนี้ จากสุรินทร์ มาเพชรบุรีครับผม สุดยอดเลยครับแต่กิโลบ่ได้เบิ่งเลยครับผม หัวตัวอยากมาว่าซั่นนะ มาหาใหม่ๆครับผม มีโอกาสครับผม ถึงชะอำเลยครับวันนี้ครับผม บ่เคยมาจักเทื่อครับครั้งแรกในชีวิตครับผมที่มาชะอำครับผมไกลสุดในชีวิตเลยครับ อย่างมากก็ไปแค่ชลบุรีครับผม รอบนี้มาถึงเพชรบุรีเลยครับ ชลบุรีเพชรบุรีโอ้คนละฟากเลยครับฟากกรุงเทพเลยคนละฟากกรุงเทพเลย สุดยอดครับผม ได้มีโอกาสครับผมวันหยุดสุดสัปดาห์ครับผม วันเกิดลูกชายครับ ลูกชายอยากไปเที่ยวไกลๆว่าซั่นที่แรกว่าสิพาไปเที่ยวบ้านช้างก็มันไกลโพดเพิ่นว่า อยากไปไกลๆว่าอยากไปเที่ยวทะเลที่บ่เคยไปก็เลยไป น้ำมันก็ 2,000 พู้นล่ะครับผมค่ากินค่ายาอีก <laughs> โอกาสครับประสบการณ์ชีวิตครับผม อยู่กับสวน
แม่จะนั่งฝั่งไหน
มาหลายมื้อมื้อนี้มา ทะเลมั้งครับผม ครับ หาดชะอำ ยาวเหยียดเลยครับประมาณ 3-4 กิโลครับชายหาดครับผม คนก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ ก็พอมีอยู่ อาจจะเป็นช่วงโควิด แต่ก็ยังพอมีคนมาเที่ยวมา อันนี้อยู่ครับมื้อนี้ ทีมงานมานำกัน มากัน6คนครับมาจากบ้าน เป็นบรรยากาศ ของทะเลครับผม เบิ่งเอาครับ ทะเล สุดหู สุดลูกหูลูกตาเลยครับผมทะเล นี่ลูก วันเกิดเขาทั้งทีนะ
ได้ปลาด้วยได้ปลาไปทะเลเนี่ย
นี่เจ้าของวันเกิดเขา นี่ จับปลาได้อีกต่างหากนี่ล่ะ
แม่สั่งของ
บ่มีใครอยากเข้ากล้องเลยครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับผม ชะอำครับผม เพชรบุรี ก็
อยากกิน
ไปมาสองหาดครับผม ที่ผ่านมาหาดนี้มันหาดปึกเตียน อันนั้นบ่ค่อยมีคนครับผม ส่วนมากคนสิมาอยู่หาดชะอำครับผม ข้างหลังนี่ไปทางชะอำเหนือครับผม ชะอำกลางนี่ โอ้ ไปทางพุ้นชะอำใต้ คนหลายครับ ตอนค่ำๆ สิคนมาเที่ยวมาเล่นมากินครับผม ตอนค่ำๆ แดดร่มลมตก ครับผม เพื่อนอยากมาครับผม ที่นั่งเยอะแยะครับผม ที่จอดรถก็สบายครับผม มีคนโบกรถจอดครับผม บ่ได้คิดค่าเก็บ บ่ได้เก็บค่าจอดรถหรอกครับผม แล้วแต่เฮาสินั่งหรือบ่นั่งก็ได้ครับ เก้าอี้เขานะ ลูกจูงออกตะแดดไหม บ่ฮู้บ่ว่าพ่อฮ้อนเนาะ เข้าฮ่มดีกว่าครับผม ยอดครับ ฝากอีกคลิปหนึ่งครับผม ใช้ชีวิตสบายๆ ครับผมมื้อนี้ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับผม สวัสดีครับ